สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรายการ ตีสิบเดย์ ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางของประเทศไทยที่ครั้งหนึ่งธุรกิจรุ่งเรืองจนสินค้าแบรนด์นี้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในไทยครับ
จริงค่ะคุณอาค่ะ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องของตัวสินค้าแล้วนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยยังกวาดเหล่าดาราตัวท็อปของไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ แต่เพราะความมั่นใจนี่แหละค่ะที่มันอาจจะมากเกินไปค่ะทำให้เจอปัญหานะคะ ยอดขายตกกระแสหายค่ะ และถูกมองว่าเป็นสินค้าโบราณรุ่นแม่ด้วยค่ะ
แต่แล้วก็กลับฟื้นคืนชีพเข้าสู่ตลาดเมืองจีนโกยรายได้เข้าประเทศไทยเฉพาะปีที่แล้ว 13,000 ล้านบาทครับเขาทำได้อย่างไรไปคุยกับผู้บริหารใหญ่แห่งมิสทีนคุณดนัยดีโรจนวงศ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่
บสวัสดีครับคุณดนัย
ผม ครับ
ะ
เชิญนั่งเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่เลย
ค่ะ
มิสทีนมาแล้วนะครับ
มิสทีนมาแล้
มิสทีน
ครับ
ว
ไม่ได้ยินคำนี้นานมากนะครับจริงๆแล้ว
ครับครับใช่ครับ
คุยกับคุณพ่อคุณอมรเทพ
ครับ
ย้อนกลับไปหลายปีมาก
จำได้ 30 กว่าปีครับ
<laughs>
30 กว่าปีแล้วครับ ผมเคยมารายการคุณวิทวัจน์
ว้าว
ตามคุณพ่อมาอัดรายการ
ตอนนั้นคุณดนัยอายุกี่ขวบครับ
15 ครับ
โอ้เป็นวัยรุ่นแล้ว
ครับเป็นวัยรุ่นแล้วครับ
อ๋อคิดว่ายังอ้อๆอยู่วิ่งเล่น
โอ้ปัจจุบัน 50 กว่าแล้วครับ ก็ดูแลธุรกิจมา 20 กว่าปีแล้วครับ
จุดเริ่มต้น 37 ปีเหรอคะมิสทีน
ครับธุรกิจ 37 ปีแล้วครับ
37 ปีมาแล้วโอ้โห
ครับ
มันเริ่มต้นได้ยังไงตอนนั้นคุณดนัยจำได้ไหม
คุณพ่อเนี่ยฮะทำธุรกิจ เป็นลูกจ้างเนาะ ไปทำงานให้กับบริษัทต่างชาติ ข้ามชาติเข้ามาในประเทศไทย เป็นธุรกิจขายตรง เจ้าแรกๆเลยที่มาเปิดในประเทศไทยในยุคนั้น แล้วก็ทำได้สัก 10 ปี คุณพ่อก็ตัดสินใจที่จะเปิดธุรกิจของตัวเอง ก็คือลาออกมาแล้วก็มาทำเอง จำได้เลยว่าคุณพ่อถามผมระหว่างขับรถบอกว่าเนี่ยลูกจะตกใจไหมถ้าพ่อเนี่ยจาก เป็น อะไรอะนักธุรกิจแล้วก็วันหนึ่งต้องลาออกมาแล้วมานั่งทำเริ่มต้นใหม่ คุณพ่อก็มาถามครอบครัว ผมก็บอกสู้เลยครับคุณพ่อผมเป็นกำลังใจให้ นะครับ
ตอนนั้นอายุประมาณ12
ใช่ครับ
ประมาณ
ใช่ครับใช่ครับผม
ถูกไหมฮะ คุณพ่อถามลูกชายอายุ12ขวบด้วยคำถามแบบนี้เลยฮะ
ก็คงจะเหมือนปรึกษาครอบครัวแหละครับนะครับเหมือนกับขอความคิดเห็นขอกำลังใจ
อ๋อ
ว่าถ้าต้องออกมาทำเองเพราะว่าตอนนั้นจำได้ไปไหนมาไหนเนี่ย เพื่อนๆก็มักจะบอกว่าอู้คุณพ่อเก่งมากเลยนะทำงานเป็นที่รู้จัก แล้วก็ตอนนั้นยุคบุกเบิกธุรกิจขายตรงเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็แบบทุกคนก็เป็นที่รู้จักอะครับในแวดวงธุรกิจไปไหนมาไหนเขาก็ชื่นชมคุณพ่อให้ผมฟัง อันนี้พอวันหนึ่งคุณพ่อจะต้อง ยุติบทบาทเหล่านั้นเนี่ยมันก็น่าใจหาย
อืม
อืม
ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่คุณพ่อขอกำลังใจจากลูกๆอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็หน่วย ให้กำลังใจเลยครับผมว่า
อืม หน่วยเชียร์
เราก็ ใช่จำได้ว่าทำธุรกิจมิสทีนใหม่ๆวันแรกเนี่ยผมยังนั่งไป ช่วยคุณพ่อเขาแกะซองจดหมาย เพราะว่ามีคนสมัครงานเข้ามาในยุคนั้นเวลาสมัครงานก็ต้องส่งจดหมายใช่ไหมครับ
อืม
ก็แกะซองแล้วก็เรียงเอกสารนะฮะแล้วก็กลางวันก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้นะครับพนักงานทานกันในออฟฟิศแล้วก็ทำงานจนถึง 4-5 ทุ่มจำได้เลย เพราะฉะนั้นเราทุกคนก็สนับสนุนเป็น
อืม
หลังบ้านให้กับ คุณพ่อนะครับ
อืม
แล้วหมายถึงว่าพอที่คุณพ่อบอกว่าอยากออกมาทำของตัวเองคือคุณพ่อได้บอกไหมคะว่าเป็นธุรกิจเครื่องสำอาง
ใช่ครับบอกไว้เลยบอกว่าวันยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ คนไทยมีค่านิยมบริโภคเครื่องสำอางที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วคุณพ่ออยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองที่เป็นแบรนด์ของคนไทย
อืม
ตะโกนออกไปดังๆบอกว่าเนี่ยคนไทยก็สามารถทำเครื่องสำอางดีๆออกมาให้คนไทยใช้ได้
แล้วในวันนั้นก็เริ่มเป็น
อืม
จุดกำเนิดของ วลีที่ว่า
มิสทีนมาแล้วค่ะ
มิสทีนมาแล้วค่ะ อ๋อมีนิ่งหน่องนี่ใช่ไหมมันมีคำว่า
ต้องเริ่มต้นด้วยกดออดก่อนครับนิ่งหน่องนะครับมิสทีนมาแล้วค่ะ
เอาก่อน เออ เออ
ครับผม
มาจากไหนคะอันเนี้ย
ตอนอยู่บ้านตอนสมัยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อก็เราอยู่บ้านเป็นห้องแถวนะครับก็จำได้ว่ามีแม่ค้าขายกล้วยปิ้ง คุณพ่อชอบทานกล้วยปิ้งก็มากดออดครับ แล้วก็ตะโกนออกมาว่ากล้วยปิ้งมาแล้วค่ะ คุณพ่อก็เลยเก็บวลีเนี่ยครับที่แม่ค้าทักลูกค้า
เออ
บอกว่าเนี่ยคือเราสร้างมิสทีนขึ้นมาเราต้องใช้วลีแบบนี้ในการ หาลูกค้า เราต้องเดินไปหาลูกค้าที่บ้านไม่ใช่ให้ลูกค้ามาหาเราครับจริงๆมันง่ายมากนะครับก็เหมือนแบบ
อุ้ย
ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละครับเราได้ยินคำนี้บ่อย เห็นไหมครับเพื่อนมาหาก็บอกมาแล้วค่ะมาแล้วครับมาแล้วค่ะใช่ไหมฮะมันก็ส่วนใหญ่เรามักจะต้องหาคำสะสวย
อืม อ่ามันสวยกว่านี้
ถูกไหมครับหาคำที่ ดูแล้วพ้องเสียงดูไพเราะใช่ไหมครับแต่นี่เป็นคำบ้าน
ใช
บ้านบ้าน่
ๆแต่ตรงเข้าใจธุรกิจคือเรานำสินค้าเครื่องสำอางมาหาคุณที่บ้าน
ใช่ และต่อมาก็เป็นจุดกำเนิดของแคตตาล็อกมิสทีน
ใช่ครับ
ด้วยเช่นเดียวกัน แคตตาล็อกไอเนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงอะไร
เคาะประตูบ้านเจ้าของบ้านเปิดประตูรับเราแล้วเขาก็ถามคุณมาทำอะไร เราก็หยิบแคตตาล็อกเนี่ยครับผมเรียกว่าอาวุธนะฮะ
อ่ะ
อาวุธในการขาย
นะฮะ
ก็ยื่นให้เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็มานั่งเปิด
อืม
แล้วก็น่าเป็นโอกาสนะครับที่เราเรียกว่าสาวมิสทีนนะครับพอเข้าบ้านได้แล้วก็มา เปิดใจพูดคุยกับเพื่อนบ้านนำเสนอสินค้า จึงเป็นที่มาของธุรกิจขายตรงที่แพร่หลายมากในยุคนั้นนะครับ ผมจำได้ว่าในยุคนั้นมีหลาย ๆ บริษัทเลยครับที่เปิดมาเป็นทั้งพันธมิตรทั้งคู่แข่งทางการตลาด ก็แคตตาล็อกเล่มนี้แหละครับ
นี่คือ Facebook ของประเทศไทยเมื่อ 37 ปีที่แล้ว เวลาจะซื้อของใช่ไหม
จะซื้อของเปิดดูแคตตาล็อก
นี่ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็อย่างที่แพทบอกว่า โอ้โห ตอนนั้นเราใช้ดาราค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะ ในการที่มาเป็นพรีเซนเตอร์
นี่คุณอา
แทบจะทุกคนเลยมั้งเนี่ย
ตัวท็อปของเมืองไทยทุกคนเลยดีกว่าค่ะ
อ้ำพัชราภาแพท
2005
2005 อันนี้ 2011 นะครับ
พี่ย่าพี่ณเดชน์
2010
แม่ชม
ชมพู่
2014
พลอยเชอร์มาน
พี่พลอย
พลอยเชอร์มาน
พี่คิม
คิมเบอร์รี่
2018 นะฮะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งอ่ะ
พี่ย่า
พี่ยาย่าเดี่ยวนะครับ นี่ฮะ แต่แล้ววันหนึ่งความนิยมก็เริ่มแผ่ว เริ่มตกลง อันนี้ทางมิสทีนเหมือนว่าจะยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะพูดถึงตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ผม
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
2-3 ปัจจัยหลักนะครับ ปัจจัยแรกคือช่องทางการขายของเราผ่านแคตตาล็อกที่ผมเรียกว่าอาวุธนะครับในช่วงนั้นนะฮะเป็นช่วงที่ดีที่สุด คือจะหาซื้อเครื่องสำอางเปิดแคตตาล็อกสั่งรอสินค้า 1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์ สินค้ามาส่งถึงที่บ้าน แต่อาวุธของเราเริ่มเสื่อมครับก็เพราะว่าเรามีโทรศัพท์มือถือ
นะ
แล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับที่สามารถ connect หรือติดต่อกับโลกภายนอกได้ เรื่องของเรื่องก็คือพอผมมีโอกาสออกภาคสนามในช่วง 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เราเริ่มเช็คเรตติ้งตัวเองว่าสมัยก่อนเราหยิบแคตตาล็อกไป1เล่มเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าของบ้านมานั่งดูนะครับเรียกคนทั้งบ้าน เรียกคนทั้งปากซอยทั้งซอยมานั่งดูกันแล้วทุกคนก็เปิดแคตตาล็อกด้วยความตื่นเต้น พอเราเช็คเรตติ้งล่าสุด ก็หยิบแคตตาล็อกมาทุกคนก็เริ่มเปิดช้าลง บางท่านก็หยิบมาเปิด2หน้าก็พลิกปิดกลับแล้วก็บอกไม่รู้จะซื้ออะไรคำนี้มีนัยยะมากเลยครับคุณวิทวัจน์ไม่รู้จะซื้ออะไร อาจจะหมายความว่าเขาไปซื้อที่อื่น
อืม
ไม่รู้จะมาซื้ออะไรตรงนี้ หรือเคยซื้อแล้วจากที่อื่นตรงนี้เลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร นะครับหรือเคยเห็นแบรนด์คู่แข่งจากที่อื่นแล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์มิสทีนไม่น่าซื้อเท่ากับของคู่แข่ง ผมเอาคำนี้ไปนอนคิดแล้วไปคุยกับทีมการตลาดว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไรอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องที่สองคือแบรนด์นะครับพอเป็นเครื่องสำอางความสวยความงามพอมันผ่านกาลเวลาแน่นอนมันเป็นดาบสองคมนะครับหนึ่งผู้บริโภคอาจจะรู้สึกมั่นใจว่าโอ้สินค้าที่ขายกันมาเป็น30กว่าปี เกือบ40 ปีอะแล้วก็ยังใช้กันต่อเนื่อง ก็แปลว่าคุณภาพเขาก็ต้องดี 2 ก็ต้องนั่งคิดว่าก็บอกว่าเอ้าแล้วแบรนด์เขาอยู่มา 30 กว่าปีคุณแม่ใช้อยู่ คุณพ่อใช้อยู่ เรารุ่นลูก เราอยากใช้ตามคุณพ่อคุณแม่ไหม
อืม
คำนี้เจ็บกว่าครับคุณวิทวัจน์
เจ็บเอาคำนี้เจ็บกว่า
เพราะลูกค้ากลุ่มหนึ่งของเรากลุ่มวัยรุ่น
อืม
บอกว่าอ๋อมิสทีนรู้จักเพราะคุณแม่ใช้อยู่
อืมอืม
มิสทีนรู้จักอ๋อแบรนด์แม่ โอ้โหเหมือนยานแม่แหละครับแบรนด์แม่เนี่ย
เออ
อันนี้หนาวกว่านะครับคุณวิทวัจน์เพราะว่า
หนาวกว่า
มันสะท้อน ภาพลักษณ์ของแบรนด์
อื
ว่าแบรนด์นี้คุณแม่ใช้หนูไม่ใช้
ม
คำว่าแม่ฉันใช้อยู่นี่พูดเบาๆก็เจ็บเนาะสำหรับคนขายเครื่องสำอาง
ใช่
เนาะ
ก็อ๋อ
สำหรับคน
อืม
วัยรุ่นรุ่นหนึ่งเห็นคุณแม่ใช้มาตั้งแต่เราเกิด ใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีนัยยะที่ หนาวเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับเหตุผลข้อที่3คือ พวกผมเองแหละครับคือเราทำธุรกิจมานะครับเราก็ประสบความสำเร็จมากเราเคยมียอดขายสูงสุดเนี่ยหมื่นกว่าล้านบาท
อู
อื้อฮือ
ต่อ้ปีนะฮะ
ว้าว
แล้วเราก็ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ายัง enjoy success ที่เก่าๆ old success ก็คือว่าเราก็ยังเริ่มรู้สึกว่ามันต้องทำแบบเดิมสิ
อืม
ยังต้องวางขายสินค้าแบบเดิม วางแคตตาล็อกแบบเดิม
ก็มันประสบความสำเร็จมาโดยตลอด
เนี่ย สินค้าออนไลน์สู้เราไม่ได้หรอกเพราะเราก็ยังขายดีภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเราก็จะเหลิง พอเราเหลิงเราก็จะรู้สึกว่าเรามั่นใจ
อืม
สิ่งที่เราทำดีที่สุดอันนี้เจ็บเหมือนกันครับ แต่มารู้เอาตอนนี้นะครับตอนนั้นไม่รู้ตัว
เออ
ซึ่งในระหว่างทางมีคำติคำวิจารณ์กลับมาบ้างไหมคะ
มีครับแต่พวกเราไม่เชื่อ
แต่ไม่เชื่อ
เนี่ยครับเราไม่เชื่อเราไม่ฟัง เราคิดว่าไม่ใช่ ก็ยังขายได้ก็ยังขายดีเขาบอกว่าคุณต้องปรับตรงนี้ปรับตรงนี้ เนี่ยออนไลน์มาแล้วคุณยังอยู่เฉยๆเหรอทำไมคุณไม่เข้าออนไลน์บอกเดี๋ยวออนไลน์ก็มาแข่งกับสาวมิสทีนอย่างเงี้ยครับเป็นต้นผมว่าข้อที่3เนี่ยเป็นข้อที่ทำให้เราประสบกับ
อืม
ภาวะแบบนี้โดยเฉพาะช่วงโควิดแล้วก็หลังโควิดเนี่ย มันหาย ชนิดที่เรียกว่า มากกว่าครึ่งนะของธุรกิจ
อืม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ